จริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้ค่ะ ในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำเนาะเขาสามารถที่จะผุบๆโผล่ๆได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาฝ้ากระจุดด่างดำจริงๆแล้วเลยนะ ควรที่จะดูแลตัวเองทั้งภายนอกและภายในเลย เพราะเกดจะบอกแบบนี้บางคนนะคะ ทานกล่องเนี้ยดีมากๆเลย แต่เผอิญว่าไปใช้ครีมที่มันรุนแรงมากเกินไป ตอนที่ใช้เนี่ยผิวดีมากเลยนะ ไอ้พวกครีมแรงๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีพวก AHA วิตซี เรตินอยด์ เรติน A ไอ้พวกเนี้ยตอนใช้อะหน้ามันใส เราคิดสภาพนะ หน้าเราเนี่ยมีทั้งเรติน A มีทั้งวิตซี มีทั้ง AHA ทุกตัวมันคือตัวที่ผลัดเซลล์ผิวทุกคน เอาตรงๆ ไอตัวผลัดเซลล์ผิวแต่ละตัว มันไม่ได้ฉลาดที่จะแยกได้ว่าเซลล์เนี่ยดี เซลล์เนี่ยไม่ดี เราเอาเซลล์ที่ไม่ดีออกก่อนเถอะ ให้เก็บเซลล์ดีไว้ มันแยกไม่เป็นนะทุกคน ถ้ามันจะผลัดแปลว่ามันผลัดหมดเลย นั่นหมายถึงว่าแน่นอนช่วงแรกเนี่ยหน้ามันใส เพราะมันผลัดทุกอย่างเลย เราคิดสภาพ มันเหมือนกับเหมือนอันเนี้ยที่ไม่ได้เกิดการขัดมานานๆน่ะ แล้วอยู่ดีๆเก็บไปเอามะนาวมาขัดอ่ะ มันก็จะเงาสวยเลยถูกปะ แต่เผอิญว่าหน้าเราอ่ะไม่ใช่กระดิ่งอันนี้ไง หน้าเราอ่ะมันบางแล้วบางเลย พอผิวบางมันเจอกับอะไร มันไปเจอกับแสงแดดข้างนอก มันไปเจอกับรังสีต่างๆ UVA UVC Blue Light IR มาเต็มแม็ก นี่แหละคือการที่ฝ้ามันเกิดจากภายนอก